เข้ามาที่ YouTube นะครับ ค้นหาอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคันนะครับ ขึ้นหน้า channel นี้มาครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งและเลือกทั้งหมดนะครับ ท่านก็จะไม่พลาดรถสวยๆจากเรานะครับผม สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับอุดรรถบ้านครับกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามในทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ YouTube และ Like Question ครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ โอเคครับ มาเลยครับผมวันนี้ครับ มาพบกับนางฟ้าสุดหรูเลยนะครับ ท่านใดที่ต้องการรถไซส์ใหญ่ที่นั่งสบายครับ รถครอบครัวครับ ในราคาเบาๆครับ ในสภาพนางฟ้านี่ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงเลยนะครับ เป็นรถยนต์ NISSAN TEANA ครับ ตัวท็อปสุดเลยครับ ตัวนี้ สองสามศูนย์ JM ครับ ปี สองพันเจ็ด ครับผมหรือ สองห้าห้าศูนย์ ครับ สวยงามปิ๊งปิ๊งเลยครับ สีสันสวยมากครับ สภาพยอดเยี่ยมเลยนะครับ รถแบบนี้ สีนี่อยู่ในราวๆ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แทบไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ สภาพใหม่มากๆเลยครับ นี่ครับ สองสามศูนย์ JM นะครับ ตัวท็อปสุดของรุ่นเลยครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้า แอร์แบ็กคู่ เอ บี เอส นะครับ ท็อปสุดๆเลยฮะ เทียน่าตัวนี้ เบาะหนังลายไม้ครบถ้วนครับ Full Option ครับ สวยงามครับ เดิมๆบางๆครับ โครงสร้างเดิมๆครับ ผมไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะครับ สวยงามครับ สภาพยางสวยเลยฮะ แม็กคู่ตัวครับ แม็กนิสสันครับ ยางบริสโตนนะครับผมปี สองพันสิบแปด ครับ นะฮะ ว้าวเลยนะครับ รถคันนี้ประวัติก็คือ เมื่อสี่เดือนที่แล้วครับ ผมรับมาขายจากเจ้าของที่เป็นมือแรกออกห้างเลยครับ เป็นสุภาพสตรีครับนะฮะ นำมาขายให้สุภาพสตรีเช่นกันครับ เป็นภรรยาของชาวต่างชาติครับ ท่านใช้งานมาสี่เดือนครับ แล้วนำมาขายคืนครับ เนื่องจากว่าสามีนะฮะซื้อรถป้ายแดงเป็น กระบะสี่ประตูตัวท็อปให้นะฮะ แล้วบ่นว่าไม่ได้ใช้คันนี้ครับ จอดไว้เฉยๆไว้ทำไมครับนะฮะ เอามาขายคืนครับ ใช้มาเพียงไม่ถึง สามพัน กิโลเองนะฮะ ใช้มาสี่เดือนครับ สภาพยอดเยี่ยมมากครับ รถสวยงาม เดิมๆเลยครับผม โอเคครับ ไปชมกันต่อเลยครับ มาชมภายในกันเลยครับ ผมขอลดกระจกลงทั้งสี่บานเลยนะฮะ เพราะว่าฟิล์มค่อนข้างเข้มครับ แล้วก็ มันมืดเร็วนะฮะ ช่วงนี้ก็สี่โมงบ่ายสี่กว่าๆนะครับ ภายในฮะ สวยจริงๆเลยฮะ ชมแบบชัดๆเลยนะฮะ หรูหรามากครับ ลายไม้นะครับ สวยงามมากนะครับ พวงมาลัยนี่สด มากๆนะฮะ เรียกได้ว่าสภาพน้องๆป้ายแดงเลยนะครับ สวยงามมากครับผม เลขไมล์คันนี้ครับ วิ่งมาเพียงแสนเก้าหมื่นกว่ากิโลนะครับ ว้าวๆเลยนะครับ ถือว่าวิ่งไม่เยอะนะครับสำหรับรถอายุขนาดนี้ครับ ใช้งานมาปกติ ดูแลมาอย่างดีมากๆเลยครับ รถคันนี้ไม่ได้จอดตากแดดนะครับ จอดในร่มอย่างเดียวเลยฮะ ชมสภาพเบาะภายในได้เลยครับ ไม่โทรมแม้แต่น้อยเลยครับ สวยอย่างกับนางฟ้าเลยนะฮะ สวยมากๆจริงๆเลยครับผม สภาพเยี่ยมยอดครับ ชมเลยฮะ กุญแจเป็น smart key นะครับ นี่มีมาสองชุดนะครับ นะฮะ พกไว้ในกระเป๋าวางไว้เฉยๆครับ นะฮะ มันตรวจจับสัญญาณแล้วมันก็สตาร์ทได้เลยครับ บิดสตาร์ทได้เลยฮะ ไม่ต้องเสียบกุญแจนะครับ พกกุญแจไว้ในกระเป๋าก็ใช้งานได้นะครับ นะฮะ เยี่ยมเลยครับ รถงามมากเลยครับ สะอาดมากเลยฮะ โอเคครับ ไปชมจุดอื่นกันเลยครับ นี่มีปุ่ม Smart Entry ด้วยนะครับ เราพกกุญแจแล้วเรากดปุ่มนี้ฮะ มันจะปลดล็อกแล้วก็ล็อกได้ฮะ ใช้ปุ่มเดียวเลยครับ ไม่ต้องบิดกุญแจนะครับ Smart Key Smart Entry นะฮะ สวยงามหมดจดเลยครับ เยี่ยมจริงๆเลยฮะ สภาพ สุดๆเลยฮะ สวยใสกริบนะฮะ เบาะไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้ครับผม เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ซ้ายขวาครับ ปรับเบาะไฟฟ้าเลยฮะ สะดวกสบายครับ บรรยายด้วยภาพแล้วกันนะฮะ รถงามจริงๆเลยครับ มีช่องแอร์ด้านหลังครับ สำหรับผู้บริหารด้วยนะครับนี่ เย็นทั่วถึงเลยครับ ทั้งคันเลยครับผม โอเคครับ ชมฝั่งซ้ายกันเลยครับ ประตูซ้ายก็มีนะฮะ Smart Entry นะฮะ มีปุ่ม กดเปิดประตูได้เลยครับ Central Lock นะฮะ สวยสดใสปิ๊งปิ๊งเลยฮะ อืมเบาะไฟฟ้านะครับ อ๋อมีพักเท้าด้วยนะฮะ ว้าวๆเลยฮะ สุดยอดนะฮะ สำหรับผู้โดยสารหน้าซ้ายนะฮะ โอ้ยปรับเบาะเอนนอนนี่ อย่างหรูเลยฮะ รีแลกซ์มากเลยครับ สวยงามมากฮะ อืม หรูจริงๆฮะ รถระดับผู้บริหารครับ การขับขี่นุ่มนวลสบายรีแลกซ์ครับ สตาร์ทเครื่องนี่อยู่ในห้องโดยสารแทบไม่ได้ยินเลยครับ นุ่มเงียบมากเลยครับผม สุดหรูเลยนะครับ โอเคครับ ชมห้องท้ายกับห้องเครื่องต่อเลยครับ ฝาท้ายเปิดตรงนี้นะฮะ แผงประตูคนขับนี่นะครับ ส่วนถังน้ำมันฝาน้ำมันนี่กดลงนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะครับ สองสามศูนย์ เจ เอ็ม นะครับ วี หก ครับผม สองพันสามร้อย ซีซี ครับ ท็อปสุดเลยนะครับ แพงสุดของรุ่นตัวท็อปนะฮะ ตัวนี้ ครับผม ชมห้องท้ายกันเลยครับ กว้างมากเลยนะครับ นอนได้ สองสาม คนเลยนะฮะ กว้างขวางมากครับผม รถคันนี้เดิมนะครับ ไม่มีชนหนักอะไรมาอย่างแน่นอนนะครับ ชมได้เลยนะฮะ ทุกขอบทุกสันเลยครับ เดิมๆครับผม ชมแบบละเอียดละเอียดได้เลยนะฮะ เยี่ยมยอดเลยนะครับ ฝาท้ายเดิมๆครับ ชมเลยครับ เดิมบางทุกจุดนะครับ สวยงามเลยฮะ ห้องท้าย สะอาดสะอ้านเลยฮะ อืม เปิดให้ดูเลยครับ สวยงามครับ สมบูรณ์แบบฮะ รถเดิมๆครับ ใช้น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สเลยนะครับ สภาพเยี่ยมยอดมากเลยครับผม สุดยอดฮะ ไปชมกันต่อเลยครับ หน้าตาหล่อมากนะครับ สวยงามครับ รถเดิมๆครับ ด้านหน้านี่บอกเลยครับ น็อตไม่ขยับเลยนะครับ ไม่เคยแกะใดๆทั้งสิ้นนะฮะ สติกเกอร์เพจอยู่ครบทุกจุดทุกสิ่งอย่างนะครับ น็อตไม่เคยแตะไม่เคยโดนประแจเลยครับ ชมเลยครับ ชัดๆเลยฮะ ทุกขอบทุกสันทุกซอกทุกมุมนะฮะ เดิมครับผม น็อตไม่ขยับไม่เคยแกะเลยครับ สติกเกอร์ครบถ้วนเลยฮะ นี่ทุกตำแหน่งเลยครับ สวยงามใสมากเลยนะฮะ ฝากระโปรงเดิมบาง ทุกจุดนะฮะ เยี่ยมเลยครับ เครื่องยนต์นะครับ วี หก สองพันสามร้อย ซีซี ครับ ฟังเสียงเครื่องเลยครับ เสียงเพราะมากครับ นี่ผมเงียบเพื่อที่จะให้ฟังเสียงนะฮะ ระบบแอร์ตัดต่อทำงานปกติครับ พัดลมไฟฟ้าทำงานปกติ เดินนิ่งเรียบกริบเลยครับ นิ่งสนิทเลยครับ อัตราเร่งยอดเยี่ยมเลยครับ ขับดีนุ่มนวลไปแบบ นุ่มสบายเลยครับ เวลาได้ออกตัวเวลาได้เร่งแซงนะครับ เวลาได้ขับขี่มารู้สึกรีแลกซ์นั่งสบายมากครับ หรูหรามากครับ อย่างนุ่มเลยครับ เป็นรถผู้ใหญ่รถทรงสไตล์หรูหรานะครับ รถครอบครัวไซส์ใหญ่ที่น่าใช้มากครับ ในราคาเบาๆเองนะฮะ ไม่น่าเชื่อนะครับ คันนี้ขายไม่ถึง สองแสน บาทนะครับ ว้าวๆเลยนะครับ แล้วคันนี้แถมยังเป็นรถที่ผมเอามาเองฮะ ตอนแรกเป็นมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับ แล้ว ลูกค้านะครับ ซื้อไปใช้เพียงสี่เดือนครับ เป็นสุภาพสตรีครับ แล้วนำมาขายนะครับ ประวัติดีโปรไฟล์ดียอดเยี่ยมนะครับ ทุกอย่างชัดเจนครับ โอเคครับผม ท่านใดสนใจครับ ติดต่อมาตามหมายเลขด้านล่างได้เลยนะครับ รถคันนี้เอาไปใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวเลยนะครับ และยังมีบริการขับส่งทั่วไทยเช่นเดิมครับผม กราบขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ เข้ามาที่ YouTube นะครับ ค้นหาอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคันนะครับ ขึ้นหน้า channel นี้มาครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งและเลือกทั้งหมดนะครับ ท่านก็จะไม่พลาดรถสวยๆจากเรานะครับผมสำหรับช่องทาง Facebook นะครับ กดค้นหารูปแว่นขยายนะครับ ใส่ข้อความอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคันนะครับ กดปุ่มไลค์นะครับ เพียงเท่านี้ครับผม